ไปคนนี้เตรียมตัวพร้อมหรือเปล่าไม่รู้
ค่
อะไร
นะคะ
ะ
แม่
ต้นหอมไงจ๊ะ
อุ๊ย
ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์นะคะว่าอยากจะเจอพรหมลิขิตแบบเบลล่าล่าสุดนะคะไปเจอเพื่อนซีเขารัศมีแขค่ะ
จ้ะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้ทั้งต้นหอมรัศมีแขเป็นปีทองเขาเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คว้ารางวัลทั้งคู่นะคะแล้วความน่ารักของคู่นี้คือต้นหอมรัศมีแขจะคอย
โอ้
support กันตลอดค่ะ
ค่ะ
ทั้งไปเชียร์นะคะทั้งแสงโพสต์ข้อความแสดงความยินดีค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรัศมีแขเปิดเผยกับเราว่าเป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยอยากให้หลานรักน้องปกป้องเห็นตัวอย่างที่ดีทั้งลุงแล้วก็แม่ต้นหอมนะคะคือทุกคนเนี่ยทุ่มเทในเรื่องการทำงานขนาดไหนนะคะส่วนเรื่องความรักของเพื่อนซีสาวต้นหอมที่บอกว่าโสดแล้วอยากเจอพรหมลิขิตแบบเบลล่า
อืม ค่ะ
เออ
แบบว่านั่งแบบ business class แล้วเจอคุณวิลชวิล
เออ เออ
นะคะนางก็บอกว่าเอาจริงๆเรื่องนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเลย
เออ
อาจจะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
ก็เป็นเกียรติเป็นสีเป็นแก้วเป็นแสงกับปกป้องกับครอบครัวของเรา โดยที่แขกก็รับก่อนแล้วพี่หอมก็ได้อีกเขาได้รางวัลอันเนี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เป็นกำลังใจให้เขา มันเป็นพลังให้เขาเขาเป็นคนทำงานหนักมาก
แล้วความโสดของนางล่ะคะที่ตอนนี้นางบอกว่าอยากเจอพรหมลิขิตแบบเบลล่า
เรื่องรักไม่ยุ่งมุ่งแต่ลูกค่ะ ทางโน้นก็ให้เพื่อนฝูงที่เขาคุยเรื่องนี้จากการไปส่วนของเราก็ขอเป็นเรื่องลูกแล้วกัน
นะคะก็ให้ต้นหอมปฏิบัติการต่อไปนะคะ
ค่ะคุณต้นหอมเขาอยากเจอแบบคนรักเหมือนคุณเบลล่าบนเครื่องบินหรอ
ใช่แต่ทุกวันนี้นั่งรถไฟแทนนางบอก <laughs> นางแซวตัวเองเจอแต่ไก่ย่าง
เออ
เอ็นดู
เอ็นดูแต่
น่า
เดี๋ยวเนื้อ
นางน่ารักแหละ
รัก
คู่อ่ะถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันก็มา
อืม
ใช
เอง
ใช่ค่ะเขารอคัดกรองเวลาคัดกรองคนดีๆเข้ามา
่
คุณผู้